อืม เล่นอะไรดี โอ้ยแพท skin ใหม่ ตาแตก ใช่แพทปะวะ สวยอะเลิศเลยอะ มี อ่า Cowboy เออ เอาให้ตาแตกกันไปข้าง เล่นไงวะตัวเนี้ย ผมเคยเล่นแค่ครั้งสองครั้งเองครับ ตัวนี้มันเล่นยังไงครับ หรือ skin ด้วย ตาแตก โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่า ช่องส้มฉุนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับในเกม Identityv ในโหมด แปด วี สอง เนาะ โอเค อะ ปั่นไฟแป๊บ สวัสดีครับคุณพยาบาล โหมดนี้คือไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะ ก็ต้องใช้คำว่านานมาก ไม่ได้เล่นนานมาก ไปเร็ว ฮัลโหล เกอีซีกับแมงมุม เกอีซีกับแมงมุม ไม่รู้แหละ เดี๋ยวนะ เก็บแต้มก่อน เฮ้ย ตัวอะไรอยู่ฝั่งนี้วะ เกอีซีกับแมงมุม มันช่วยกัน ไม่รู้อะ เก็บแต้มก่อน โอเค อุ้ย เอ้ยเหยาะ ทำอะไรแถวนี้อ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ อือหือ กดไม่ทัน กดตอบรับสายไม่ทันอะ โอ้ย อ๋อ รู้สึกว่าเกมเขาจะมีอัปเดตใหม่ใช่ไหม อัปเดตอะไรนะ <laughs> ไม่ได้เล่นเกมนี้นาน นานแล้วนะคะ โอ้ ทำไมเขาช่วยกันลุมตีอ่ะ ไม่ดื้อเลยนะแบบเนี้ย แบบนี้ไม่ดื้อบดื้อ ไม่ดี ไม่เก๋ อย่างนี้ไม่ดีนะ อะไรอะ ได้ยังเนี่ย จะไปซื้อเนี่ย ยูเร็วอ่ะ มันเท่าไหร่วะ สี่พันหรือสองพันนะ สี่พันนะ โอเค โอ้โห หมอสุขีดแล้ว อุ้ย ได้สี่พันแล้วเนี่ยมา ดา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  บดือเลย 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 โอเค ไหนวะ อยู่ไหนวะ นี่ ยาเพิ่มเลือด เอ้ย ยาเพิ่มความเร็ว คิว มาเลี้ยว เขาป่วยมาเลี้ยว มาซอยทุกคนแล้วเนอะ เออ เออ อือหือ โหลดผี กระตุก กระตุกอะไรวะ เดี๋ยวนะ เพื่อนใจเย็น ฮัลโหล Don't hurt my face อยู่เนอะ อุ้ยอุ้ยชิบหาย Don't hurt my friend Can you see in my eye หืม Oh my god Oh my god Can you see in my eye Okay, I can help you. Every time if you want me, I want to heal you. นะ มานี่ อือหือ ไกลเกินนะมันห่วงไม่โดนอ่ะ อือหือ เวรกรรมแล้ว อีชอย เอาตีมันเหวี่ยงไม่โดน เพื่อนมันสปิน เพื่อนมา เออ ยังไง เออ ยังไง เออ โอ้โห อะไรวะเนี่ย งงชิบหายเลยกู เอ้า มันบัฟเหรอ เอ้ย มัน nerf เหรอวะ ระยะอะ บ้าปะ เมื่อกี้มัน <laughs> เมื่อกี้มันควรจะโดนนะ block body block Family แปลว่าอะไรวะ Family เออ ไปอีกแล้วเพื่อน โอ้โห slow mo ชะ มันเยอะอ่ะ ดูดิ โอ้ เก้าเก้า เก้าสิบเก้า เครียด เครียด สุขิต สุขิต เหลืออีกแปดวิ จะมีใครมาช่วยเราไหม ขอแค่ใครสักคน คนคนนั้นคือคนที่ใช่ ขอแค่หนึ่ง หนึ่งคนเท่านั้น โอ้จะจามเว้ย คันจมูก โอ้ เฝ้าขนาดนี้แม่ เอาเหอะ แม่ ใครจะมากล้าช่วยผมละแม่ แม่เฝ้าเบอร์นี้ ดู คิดดู แปด วี สองมันก็ยังคิดจะ โอ้โห แม่งสองตัว โอ้โห รักกูอะไรก็ขนาดนี้เนี่ย <laughs> ฮันเตอร์ รักผมขนาดนั้นน่ะ เริ่มใหม่ เฮ้ย เครียด โอ๊ย เริ่มใหม่ได้เสมอมา ไอ้ก็ โอ๊ย skin สวยจัง เล่นตัวอะไรดีล่ะ เล่นคุณหมอ คุณหมอเนี่ยคือดือสุดแล้วนะ คือดืออะ คุณหมออะ เออ support support สองไหม ไปดูก่อน sup สอง กลัวเอาชีวิตไม่รอดอะ <laughs> เดี๋ยวจะสุขิต รักเพื่อนมากเดี๋ยวจะสุขิต เออ sup สองนั่นแหละ เราเชื่อ เชื่อใจ โอเค มาเลี้ยว มาเลี้ยวค่ะ อุ้ย <laughs> วิ่งหัวโขก ช่วยด้วย เสียงใครหัวเราะวะ เสียงโคตรดัง เพื่อนไปไหนกันหมดงา เพื่อนหายไปไหนอ่ะ โอ้โห ปลาหมึกกับอะไรวะเนี่ย อู้ฉาง บอกเลยว่าตาแตก เอาไป พับไม้ เออ ยังไง เออ วิ่ง ยังไง เออ เออ ยังไงแล้ว ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่ง อี เอ เอาวะ เอาวะ ซ้ายขวา เอาวะ โดนไปแล้วอีกหนึ่ง ดูสถานการณ์ก่อนนะคะ จังหวะนี้เราปั่นได้แล้ว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ ไปแล้วหนึ่ง นะ ถอนก่อน เออ ไปอีกหนึ่ง ตามๆกันไป ตามๆกันไป เหมือนมีการเคลื่อนไหวนะคะ จังหวะนี้เขาจะเอายังไงเดเขายังไงเดจังหวะนี้ Hunter ยังไง Hunter โอ้โห มาฝั่งนี้แล้ว โหดุอ่ะ Hunter Hunter รอบนี้ดุ รอบที่แล้วว่าหนัก รอบนี้หนักกว่า เดี๋ยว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 ไม่ต้องมามานะพี่ หนูขอเครื่องนี้เครื่องเดียว หนูจะไปช่วยทุกคน โอเคไหม โอเค โอเค โอเคได้ โอเคแปลว่าตกลง โอเคแปลว่าช่วยเพื่อนหน่อยนะ โอเคแปลว่าเอาหน่อย ช่วยเพื่อนหน่อย มาดิ เอาดิ เอาทีดิ สักที สักทีดิ ไปดิ ไปดิ บล็อกดิ บล็อกดิ Family แปลว่าอะไรอะ เออ มันไม่บล็อกผมอ่ะ มันไม่ยอมโดนผมอ่ะ เอาดิ Family แปลว่าอะไรอะ เอาดิ มามาฮิวฮิวก่อนฮิวก่อน ยังไงอะยังไงอะจังหวะเนี้ย อ่ะ ดีฮิวก่อนไหม อะไรของมันวะ โอเคฮิวก่อนฮิวก่อน ฮิวก่อนค่อยซ่าที่หลังฮิวก่อนค่อยซ่าที่หลังฮิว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  ฮิว Family แปลว่าอะไรฮิว ฮิว วิ่งติดตูดเถอะเฮ้ยแต่เราเพื่อนจะตายเพื่อนจะตายเพื่อนจะตายแล้ว เออ เพื่อน อือหือ อือหือ ช่วยเราทิ้ง ช่วยเราทิ้ง วางไข่แล้วปล่อย วางไข่แล้วปล่อย โอ้โห my god เออ โอ้โห กูจะไปไหนดีล่ะเนี่ย ตรงนั้นก็มี ตรงนั้นก็มา เออ เออ ยังไงดี ใครไล่กูวะ ใครอะ ใครไล่ ใครไล่ อู้ ปลาหมึก ปลาหมึกไล่ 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 ช่วยด้วย ปลาหมึกไล่ค่ะ ปลาหมึกไล่หนูค่ะ ช่วยหนูด้วยค่ะ ปลาหมึกเอาหนู ปลาหมึกเอาหนูแล้วค่ะ เจ็ดสิบห้า โอ้โห เจ็ดสิบห้าเลยนะ เจ็ดสิบสองไม่เอา บอกว่าเอาเจ็ดสิบห้าอย่างเดียวจังหวะนี้ ตรงนี้วนได้นะ ตรงนี้วนได้นะ ตรงนี้เอาไงอะ ตรงนี้วนได้นะ เออ ตรงนี้ยังไง ไป สปิน โอ้โอ้โห ไม่มีสปิน ลืม ผมลืมตัว <laughs> ไอเราก็ว่าทำไมมันไม่สปินวะ จะกลับมาเล่นไม้ก็เดินมาพอดี <laughs> โอ้ย สงสารตัวเองวะ โอ้โห แต้มผมน้อยน่ะ แต้มผมเนี่ย ยังไม่ถึงหมื่นเลย ผมจะตายแล้วอะ Help me please I want I want I need to help someone someone to help me please someone to help me please please help me ทำไมเนาะ ทำไม hunter เขาชอบเฝ้าวะ ทำไมครับ ทุกคน คอมเมนต์ผม คอมเมนต์ผมบอกหน่อย คืออะไรวะ คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ ทำไม hunter เขาชอบเฝ้ากันครับ หืม เนี่ย จะไม่ จะไม่เล่นแล้วนะ คือเราว่าเราจะไม่เล่น ไม่เล่น ไม่ ไม่เล่นไอ้นี่แหละ ไอเดน ย้ายดบดนเลยค่ะ hunter เขาชอบเฝ้าอ่ะ ไม่ไหวนะบางทีอ่ะ บางทีก็อยากแบบเล่นดีๆบ้าง ทำไมต้องเฝ้าวะ ก็บางทีก็อยากเล่นแบบ มันๆบ้างอ่ะ มีปิดหน้าต่างเหรอ โอเคครับ โอเคครับ เออ โอ้โห ก็ยังโดน ผมจะไม่เล่นเกมนี้แล้ว <laughs> เอาเถอะ เราจะร่วม ร่วมใจกันไปเล่นเดดบาย <laughs> ทำไม hunter ชอบเฝ้าผม ผมไม่เข้าใจ ทั้งที่ผมก็ตายง่ายฆ่าง่ายขนาดนี้ก็ยังใจคอโหดเหี้ยมอำมหิตที่จะไล่เรา ผมก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้เหมือนกัน เอ้ย ตกใจเลยเมื่อกี้ มันโดนด้วยเหรอ เอ้ย หรือว่าผมกากเอง น่าจะเป็นที่ผมนั่นแหละ ที่ผมกากเอง โอเค เอาอย่างนั้นก็ได้ ผมตายแล้วอะ ไม่ แหละ ดิ้น ดิ้นสุด ดิ้นสุดไปเลยเดะ ปิ้ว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  โอเค ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมมาจนจบคลิปเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็มาลองเล่นกันแบบสนุกๆนะคะ เอ้ย เสียงหาย <laughs> คือก็มาลองเล่นกันแบบสนุกๆนะคะ ก็ถ้าใช้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เนาะ จะได้มีกำลังใจทำต่อไปนะคะ ส่วนคลิป อ่า ก็พยายามนะคะ พยายามที่จะลงบ่อยๆ ตอนนี้ก็พยายามหาเกมเล่นอยู่เนาะ เพราะว่าตอนนี้เราก็แบบแอบ แอบเบื่อ Dead by เอ้ย Dead by ที่ไหน แอบเบื่อ Iden นิดนึงตรงที่ว่ามันแบบ คือเราก็แบบเล่นคนเดียวไงคะ สายโซโล่มันก็อาจจะแบบเออมีเบื่อเบื่อบ้างเนาะ ก็จะพยายามหาเกมเล่นมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันเนาะ หอมปากหอมคอ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ติชมเราได้เสมอนะคะ แล้วก็จะไปตอบนะคะ ถ้าว่างเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ ฝันดีจ้า